สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอแนวปฏิบัติที่ดีด้านการจัดการความรู้ กลุ่มบริหารจัดการ หัวข้อ ร่วมมือรวมพลังสู่การพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน การวิจัยเชิงปฏิบัติการ โรงเรียนโนนสูงศรีธานี อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ซึ่งหลักการบริหารจัดการของโรงเรียนโนนสูงศรีธานีนั้น ได้ใช้รูปแบบที่มีชื่อว่า STSNM Model เป็นหลักการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งมีการมุ่งเน้นอยู่ 5 ด้านดังนี้ 1. ด้านนักเรียน 2. ครู 3. โรงเรียน 4. เครือข่าย และ 5. การบริหารจัดการค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะจะต้องมีการร่วมมือกันทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา มีภาคีเครือข่าย บริหารงานโดยยึดหลักธรรมาภิบาล ซึ่งลักษณะของโมเดลนี้นะคะ ถ้าสังเกตดูจะบริหารงานตามหลักของ PDCA ค่ะ และจากโมเดลนี้นะคะ เราจะพบว่าเป้าหมายสูงสุดของการพัฒนาก็คือ เราจะมุ่งเน้นพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนเป็นสิ่งสำคัญค่ะ ซึ่งต่อมานะคะ ได้มีโครงการที่มีชื่อว่าชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือเรียกว่า PLC นะคะ เป็นนโยบายด้านการศึกษาที่มีขึ้นมาเพื่อพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน แต่ให้มีการดำเนินงานของคณะคุณครูผู้บริหาร และผู้ที่เกี่ยวข้องค่ะ เข้ามาร่วมในการแก้ปัญหาพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนให้ดียิ่งขึ้น ซึ่งลักษณะของ PLC นะคะ จะเป็นการรวมกลุ่มกันของคุณครู โดยการที่จะปรึกษาปัญหาออกแบบการแก้ปัญหา แลกเปลี่ยนให้ข้อเสนอแนะ จนนำไปสู่การปฏิบัติจากการสังเกตการสอน สุดท้ายเราจะสะท้อนผล และสิ่งที่ได้คือคุณครูผู้สอนเนี่ยจะได้นวัตกรรมหรือว่า best practice เป็นของตนเองนะคะ เพื่อนำไปสู่การเผยแพร่นะคะ ทั้งภายในสถานศึกษา และก็ภายนอกสถานศึกษาค่ะ และสำหรับโครงการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือว่า PLC ของโรงเรียนโนนสูงศรีธานีนั้นนะคะ ได้นำมาใช้ตามวงจรวิจัยเชิงปฏิบัติการค่ะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยขั้นการวางแผน ขั้นการปฏิบัติ ขั้นการสังเกต ขั้นการสะท้อนผล และก็ปรับปรุง เพื่อนำไปสู่การพัฒนาในวงรอบของวงจรต่อไปค่ะ โดยกระบวนการวิจัยเชิงปฏิบัติการนี้นะคะ จะสอดคล้องกับกระบวนการของ PDCA ตามโมเดลของโรงเรียนโนนสูงศรีธานีค่ะ อีกทั้งนะคะ ในกระบวนการวิจัยเชิงปฏิบัติการที่นำมาใช้ จะนำหลักการของการร่วมมือรวมพลังของคุณครูผู้ที่เกี่ยวข้อง แล้วก็บุคลากรภายนอก ซึ่งมาให้ความรู้สร้างความเข้าใจให้กับคุณครู อีกทั้งยังมีการประเมินเสริมพลังอำนาจนะคะ มีลักษณะที่เข้ามาคอยให้คำแนะนำที่เปรียบเสมือนเพื่อนในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้หรือติดตามผลของการดำเนินงานของคุณครูแต่ละท่านนะคะ และจากการดำเนินการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ การประชุมของคุณครู จะทำให้คุณครูเนี่ยได้เทคนิคการสอนใหม่ๆ วิธีการสอน หรือการสร้างสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีให้เหมาะกับสถานการณ์ในปัจจุบัน เข้ามาให้ผู้เรียนเนี่ยได้ใช้ จนทำให้ผู้เรียนเนี่ยเกิดการเรียนรู้ และนำไปสู่การพัฒนาของคุณภาพตัวนักเรียนเองค่ะ ซึ่งสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของการเรียนรู้ที่คุณครูผู้สอนได้ตั้งขึ้นมานั่นเองค่ะ และในท้ายที่สุดแล้วนะคะ จะทำให้คุณครูแต่ละท่านนะคะ ได้ best practice ที่เป็นนวัตกรรมในการแก้ปัญหาหรือพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ รวมไปถึงการเผยแพร่ทั้งภายในสถานศึกษา แล้วก็ภายนอกสถานศึกษา ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือหน่วยงานที่สนใจเข้ามาศึกษาดูงานค่ะ และนี่นะคะก็เป็นเกี่ยวกับหลักปฏิบัติของการดำเนินงานในด้านการบริหารจัดการของโรงเรียนโนนสูงศรีธานี ในงานชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพค่ะ ตามแนวปฏิบัติที่ดีของ NRRU Best Practice 2021 ค่ะ ขอจบการนำเสนอ สวัสดีค่ะ